ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง จอหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า และ สองหก ชุด สาม ตัว เจ็ดสองหนึ่ง แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง จ่อ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และ หนึ่งหก ชุด สาม ตัว สามหนึ่งศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด เจ็ด กับ แปด เจาะ แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า และ เจ็ดสาม ชุด สาม ตัว ศูนย์แปดสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ